Hello student วันนี้นะครับพบกับมาสเตอร์วัฒนยูชัยวงการนะครับ สอนวิชาพละศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทบทวนบทเรียนนะครับใน week ที่แล้วนะครับ เราได้ทำการสอบใช่ไหมครับ เก็บคะแนนไป 15 ข้อ ในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐาน นักเรียนยังจำได้อยู่ไหมเอ่ยว่าการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานเนี่ยมีกี่แบบ ใครพอตอบมาสเตอร์ได้บ้างครับ การเคลื่อนไหวนะครับร่างกายขั้นพื้นฐานนะครับมีอยู่ 3 แบบนะครับ แบบที่ 1 คือ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่นะครับ แบบที่ 2 คือ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ แบบที่ 3 คือ การเคลื่อนไหวร่างกายเมื่อมีอุปกรณ์ประกอบนะครับ นักเรียนจำท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ได้ไหมเอ่ย มีเช่นมีท่าทางอะไรบ้างครับ ยืนตัวตรงใช่ไหมครับ มีอะไรอีกครับ นั่งรับประทานอาหาร นั่งเรียนหนังสือนะครับ ยืนบริหารหัวไหล่ ยืนบริหารเอวนะครับ เป็นต้น ต่อไปการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ มีท่าทางอะไรบ้างครับ นักเรียนพอจำได้ไหมเอ่ย การเดินใช่ไหมครับ การวิ่ง การกระโดดไปข้างหน้า มีอะไรอีกครับ การสไลด์นะครับ แล้วก็การกลิ้งตัวนะครับ เป็นต้น การเคลื่อนไหวร่างกายเมื่อมีอุปกรณ์ประกอบนะครับ มีอะไรบ้าง เช่น การโยนลูกบอลลงตะกร้านะครับ การเตะลูกบอลนะครับ การโยนลูกบอลสลับมือนะครับ เป็นต้นนะครับ ก่อนที่เราจะทบทวนนะครับ เริ่มเรียนนะครับ ให้นักเรียนฝึกท่อง conversation ก่อนนะครับ Let's go ไปกันเลย
Talking about COVID-19. COVID-19 is the short name for coronavirus disease 2019.
Corona means crown. Because it's round and has little antenna. In order to live, it needs to attach to people. It travels into the nose, the mouth, and eyes. It spreads easily and has affected people all over the world.
คำศัพท์นะครับ วันนี้มาสเตอร์ก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากด้วยนะครับ 3 คำนะครับ คำที่ 1 นะครับ number one นะครับ body นะครับ แปลว่า ร่างกายนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ number one body นะครับ แปลว่า ร่างกายนะครับ number two exercise นะครับ แปลว่า ออกกำลังกาย อีกครั้งหนึ่งนะครับ number two exercise แปลว่า ออกกำลังกายนะครับ ต่อไปนะครับ number three strong นะครับ แปลว่า แข็งแรงนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ number three strong นะครับ แปลว่า แข็งแรงนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการลับสมองนะครับ มีจำนวน 3 ข้อนะครับ เพื่อฝึกให้นักเรียนคิดวิเคราะห์นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ Are you ready? Number one นะครับ ข้อใดเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติก่อนการออกกำลังกาย 1. วิ่งทางไกล 2. ดื่มน้ำมากๆ 3. บริหารร่างกาย นักเรียนคิดว่าข้อไหนครับ คือคำตอบที่ถูกต้อง มีใครรู้บ้างไหมเอ่ย ต่อไปนะครับ เรามาดูเฉลยกัน ข้อที่3นะครับ บริหารร่างกายนะครับ เราต้องปฏิบัติก่อนการออกกำลังกายนะครับ มีใครตอบถูกบ้าง เก่งมากเลยนะครับ ลับสมองนะครับ ข้อที่2 number 2 การปฏิบัติกิจกรรมเข้าจังหวะ ควรปฏิบัติสิ่งใดเป็นอันดับแรก 1 แต่งกายให้สวยงาม 2 ฝึกร้องเพลงให้ไพเราะ 3 ทำความเข้าใจจังหวะของเพลง นักเรียนคิดว่าข้อไหนเอ่ย ใครตอบข้อที่1ให้ยกมือขึ้น ใครตอบข้อที่2ยกมือขึ้น ใครตอบข้อที่3ยกมือขึ้น เรามาดูเฉลยพร้อมกันเลยนะครับคำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่3นะครับ มีใครตอบถูกบ้างไหมเอ่ย ใครตอบถูกเก่งมากเลยนะครับ ลับสมองนะครับ ข้อที่3นะครับ number 3 นะครับ ถ้ากายบริหารนะครับนำมาใช้ตอนไหน 1 นะครับ ก่อนปฏิบัติกิจกรรม 2 หลังปฏิบัติกิจกรรม 3 ก่อนและหลังปฏิบัติกิจกรรม นักเรียนคิดว่าข้อไหนเอ่ย คือคำตอบที่ถูกต้อง ใครตอบข้อที่1ปรบมือ1ครั้ง ใครตอบข้อที่2ปรบมือ2ครั้ง ใครตอบข้อที่3ปรบมือ3ครั้ง เรามาดูเฉลยกันเลยนะครับ ว่าข้อไหนคือคำตอบที่ถูกต้อง ข้อ3นะครับ คือคำตอบที่ถูกต้อง ก่อนและหลังปฏิบัติกิจกรรมนะครับ ก่อนปฏิบัติกิจกรรมนะครับ เราควรบริหารร่างกายก่อนนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมของกล้ามเนื้อนะครับ และเมื่อปฏิบัติกิจกรรมเสร็จนะครับ เราก็จะบริหารอีกรอบนึงนะครับ เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับ ในคลิปนี้นะครับมาสเตอร์ก็จะทบทวนนะครับ เกี่ยวกับกายบริหารนะครับ การออกกำลังกายด้วยกิจกรรมกายบริหารนะครับ นั่นก็คือนะครับ ถ้ากายบริหารในบางประเภทนะครับ มักจะนำมาใช้เพื่อเตรียมความพร้อมของร่างกายนะครับ ก่อนที่จะปฏิบัติกิจกรรมที่เคลื่อนไหวร่างกาย หรือนำมาใช้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับ หลังจากการปฏิบัติกิจกรรมเสร็จนะครับ เรามาดูตัวอย่างว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวอย่างกายบริหาร มาดูนะครับ รูปที่1นะครับ บริหารขานะครับ รูปต่อไปนะครับ รูปที่2ท่าบริหารเอวนะครับ รูปต่อไปนะครับ ท่าบริหารคอนะครับ ต่อไปนะครับ ท่าบริหารข้อเท้า ท่าบริหารหัวไหล่นะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ ที่จริงแล้วกายบริหารมีมากนะครับ บริหารข้อมือ นิ้วมือ บริหารขานะครับ บริหารลำตัวต่างๆนะครับ ต้นแขนนะครับ อันนี้มาสเตอร์ยกตัวอย่างมาแค่นี้นะครับ ต่อไปนะครับ การออกกำลังกายด้วยกิจกรรมเข้าจังหวะนะครับ กิจกรรมเข้าจังหวะนะครับ เป็นการนำเพลงมาประกอบท่าทางการเคลื่อนไหว ทำให้เกิดความสนุกสนาน หากปฏิบัติได้พร้อมเพรียงจะทำให้เกิดความสวยงามนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูประโยชน์ของการออกกำลังกายด้วยกิจกรรมเข้าจังหวะนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ Number one นะครับ สนุกสนาน เพลิดเพลิน จิตใจแจ่มใสนะครับ Number two นะครับ ได้เคลื่อนไหวร่างกายแข็งแรงนะครับ Number three นะครับ สร้างเสริมบุคลิกภาพให้สง่างาม Number four นะครับ สร้างความรักความสามัคคีในกลุ่มเพื่อนนะครับ Number five นะครับ ฝึกความมีระเบียบวินัยในตนเองนะครับ สรุป การทำกิจกรรมที่ได้ออกแรงหรือเคลื่อนไหวร่างกาย หลากหลายรูปแบบก่อให้เกิดผลดีต่อสุขภาพ รวมทั้งสร้างเสริมสมรรถภาพทางด้านร่างกาย เช่น ความทนทาน ความแข็งแรง การทรงตัว และความยืดหยุ่น ครูก็จะมีนะครับ Google Form นะครับ ให้นักเรียนได้ทำแบบทดสอบนะครับ เก็บคะแนนกลางภาคนะครับจำนวน 15 ข้อนะครับ ให้นักเรียนตั้งใจนะครับทำให้เต็มที่ ขอให้นักเรียนนะครับ ได้คะแนนเต็มทุกคนเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ